มาที่วัดฮาเซเดระนะครับ มีการเดินทางไปจังหวัดคานากาวะนะครับ วัดฮาเซเดระหรือวัดพระแม่กวนอิม 11 พักตร์นั่นเองครับ ก็เก็บบรรยากาศริมทะเลครับ การเดินทางริมทะเลแปซิฟิกนะครับ
ทางเข้าวัด
เราก็จะมาถึงวัดฮาเซเดระนะครับ ถ่ายที่ประตูยามะมงนะครับเมื่อกี้ แล้วก็เข้ามาข้างในครับ อันนี้ประตูยามะมงนะครับ ที่ที่คนเขามาถ่ายรูปก่อนเข้าไป อันนี้ก็เข้ามาข้างใน วัดฮาเซเดระจะมีรูปปั้นในเทพจิโซนะครับ หรือว่านาโกมิจิโซนะครับ เทพที่นำทางวิญญาณเด็กนะครับ ที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับ เพื่อข้ามแม่น้ำระหว่างโลกคนเป็นและคนตายไปนะครับ เพราะดวงวิญญาณที่ตายก่อนวัยอันควรจะไม่สามารถข้ามไปได้นะครับ ท่านเลยเอาใส่ตรง เขาเรียกว่าผ้าคลุมท่านนะครับ เพื่อพาเด็กข้ามไปนะครับ
ในเดระคือห้ามถ่ายรูป
อันนี้ก็บรรยากาศภายในนะครับ ที่วัดฮาเซเดระนะครับ สร้างเสร็จในปี
วัดฮาเซเดระนะครับ
736 นะครับ ประมาณ 1,300 ปีนะครับ อันนี้เทพสี่ทิศนะครับ ข้างในจะมีพระแม่กวนอิมที่เก่าแก่นะครับ 11 พักตร์นะครับ สูงประมาณ 9 เมตรเศษๆนะครับ รูปพระแม่กวนอิมนะครับ องค์เก่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปในเน็ตมาแนบไว้ให้ดูนะครับ
วัดฮาเซเดระ วัดพระแม่กวนอิม 11 พักตร์ สร้างเมื่อปี พ.ศ. 736 นะครับ ประมาณ 1,300 ปี ประวัติวัดฮาเซเดระนะครับ สร้างเมื่อปี พ.ศ. 736 นะครับ ประมาณ 1,300 ปี องค์ท่านสร้างจากต้นการบูรนะครับ แล้วมาเหมือนสร้างสององค์นะ ก็คือองค์หนึ่ง องค์หนึ่งก็คือองค์ที่อยู่วัดฮาเซเดระนะครับ ถูกโยนลงทะเลเพื่อเป็นการบูชาเทพ หรือเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนให้ท่านไปช่วยคนที่ยากลำบากนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งอยู่ที่จังหวัดนารานะครับ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ข้างในไม่สามารถถ่ายได้นะครับ องค์ท่านมีขนาด 11 พักตร์ สูงก็คือ 9 เมตรเศษๆนะครับ พระแม่กวนอิมข้างใน บรรยากาศข้างในนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณวัดฮาเซเดระ
ออกมาก็มาถ่ายรูปข้างหน้าวัดนะครับ แล้วก็จะเดินทางไป วัด พระใหญ่ไดบุสึนะครับ หรือวัดโคโตคุอินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ